ตอนเช้าๆเก้าโมงเช้าทางอเมริกา ปางอยู่รัฐคอนเนตทิคัตเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามาเบิ่งดอกไม้สวยๆงามๆกำลังบานเต็มที่ค่ะ ปะไปกันเลย เดินชมสวนดอกไม้ยามเช้านำกันกับแม่บ้าน in ยู เอส เอ เนาะค่ะเนาะ ก่อนไปเบิ่งก็อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่บ้าน in ยู เอส เอ ในเด้อค่ะเด้อปะไปกันเลยจ้า โอ้ย งาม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 หลาย งามจับใจไปกันเลยค่ะเว้าหลายยายห่างเนาะเนี่ย อันนี้แม่ปางค่ะ อันนี้ปางค่ะ อย่าตกใจเลยค่ะเด้อ สู้ดอกไม้บ่ได้หรอกค่ะ ดอกไม้งามกว่า โอ้ย งามหลาย สีม่วงอมขาวเนาะค่ะเนาะ สวยงามเลยทีเดียวเห็นบ่คะพี่น้องค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดก็ได้ออกแล้วค่ะ ได้ออกได้บาน กำลังสวยงามเลยทีเดียวพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ใบไม้ก็เริ่มเขียว เห็นมันสวยงามค่ะ อ่า ปางก็เลยอยากเก็บ ภาพบรรยากาศอันสวยงามเนาะค่ะเนาะ ปางมักหลายดอกไม้อ่า สวยๆนะคะ ดอกน้อยๆค่ะ ปางชอบสีมันค่ะ สีสวยหลาย เห็นบ่คะ ข้างรั้วคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตอนอ่าเก้าโมงเช้าของอเมริกาค่ะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เย้ อเมริกา เขา summer แล้ว summer มาแล้ว summer มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ ได้ยินเสียงแควกแควกแควกบ่ค่ะ สงสัยจะเป็นกระแตค่ะพี่น้อง พวกกระแต นั่นกระแตมันลักดอกไม้แม่ปางอีหลีพี่น้อง เห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ น่ะ โอ้ยบ่เห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแล่นจ้อยไปว่าซั่น นั่น ใบไม้เริ่มเขียวขจีอีหลีค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ริมรั้วคือเก่าค่ะพี่น้อง ริมรั้ว ริมรั้ว บ่ไปไสไกล บ่ไปไสไกลค่ะมื้อนี้อยู่อ่าริมรั้วนี่ล่ะค่ะ หลังจากโดนอ่า เห็บกวางป่ากัดขา <laughs> ขอหยุดพักสักมื้อสองมื้อ ขอหยุดพักสักมื้อสองมื้อ ให้ตา ตาขาดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ จั่งสิออกไปเดินป่า เมื่อก่อนนี่ไปเดินป่ากับปู่กับย่าเนาะค่ะเนาะ ปางอะสะดีดสะดิ้งหลาย สะดีดสะดิ้งแล่นเข้าป่าหาจอบเบิ่งเห็ดหลาย ก็เลยโดนอ่าเห็บกระโดดเกาะกินขาซะ อันหลังจากอ่าพ่อบ้านเห็นเนาะค่ะว่านั่นแหละเธอสะดีดสะดิ้งกระโดดหน้ากระโดดหลังให้กว่าม้าป่า ม้าป่านะอ้ายก็บ่เคยเห็นป่าว่าซั่น ก็เลยโดนว่าซั่น โอ้ย พ่อบ้านก็ได้คักแฮงหลาย เป็นจั่งใดคะดอกไม้งามบ่ กับอ่า เสียงนกร้องตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศกำลังอ่าเริ่ม เริ่มสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวปางก็จะพาเบิ่งอ่าเดินเบิ่งดอกไม้นานาชนิดกำลังแตกยอดขึ้นมาเนาะค่ะ ทางอเมริกาเนาะค่ะเนาะ ทางอเมริกาแถวบ้านปางเนาะค่ะพี่น้อง ปางก็อยู่แถวคอนเนตทิคัตเนาะค่ะเนาะ ปางอยู่รัฐคอนเนตทิคัตค่ะ เนี่ยค่ะ นี่อ่าเนี่ยก็ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เขียวๆขจีขึ้นมาเนี่ย เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะพี่น้องค่ะ เอาอยู่หน้าบ้านนี่แหละเนาะพี่น้องค่ะบ่ต้องไปไกลมื้อนี้หลังจากโดน เห็บป่ากัด บรรยากาศเริ่ม เข้าซัมเมอร์ค่ะก็เลยเห็บป่า เห็บป่าเห็บกวางก็ได้ออกมา เต้นระเริง คือกันกับคนแหละเนาะค่ะเนาะเจออากาศดีๆก็ ออกมาเต้นระเริงกันเนาะค่ะปางก็จะพามาเบิ่งดอกอ่า ไม้อีกชนิดหนึ่งนี่ค่ะดอก ไลแลกเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ สวยงามเลยทีเดียวเห็นบ่คะ ปางมากมากค่ะพี่น้อง หน้านี่เนาะค่ะเนาะเบิ่งเอาเพิ่นบานเนาะพี่น้องค่ะเบิ่ง เนี่ย สวยงามเลยทีเดียวเห็นบ่คะ โอ้ยหอมหอมค่ะดอกไม้ชนิดนี้หอมมากค่ะ หอมอ่ะพี่น้องหอมบ่หอมหอมหอม หอมบ่อ่ะหอมบ่หอมเด้เนาะโอ้ยเข้าใกล้โพดไปกัน หอมหอมค่ะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่คะสวยงามเลยทีเดียวโอ้ยพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสอ่า จริง เนี่ยค่ะพี่น้อง มันกำลังบานสวยเนาะค่ะปางก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะเนาะกำลังอ่าเต็มที่ค่ะ ปางกลับกล้องมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งเอา แบบสวยงามเลยทีเดียวพี่น้อง เบิ่งทีละเนาะงามเด้พี่น้องไผว่าบ่งามก็สร้างแต่ว่าไปปางว่างามเนาะค่ะเนาะปางว่างามปางมากค่ะ เนี่ยค่ะ เบิ่งเอา โอ้ยดอกน้อยๆขาวอมม่วงชมพูเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาพี่น้องงามงามพี่น้องเอ้ย อะหยังคืองามได้งามดีเลยเนาะพี่น้องเนาะงามอีหลีค่ะพี่น้อง งามแบบอือหือ เบิ่งเอาดอกไม้ อืม สวย หอมหอม ใจ ภูมิใจได้อยู่กับบรรยากาศ ธรรมชาติ อันแสนจะ สดชื่นสวยงามเลยทีเดียว โอ้ยเนาะ นี่แหละชีวิตบ้านนอกชนบท ทุกอย่าง ดูเป็นธรรมชาติสวยงามเลยทีเดียว สีแดงสดใสสวยงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ กำลังออกดอกค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มีแต่ดอก ใบยังทันได้ขึ้นค่ะออกดอกก่อนค่ะเนี่ย ดอกตูมน้อยๆ กำลังบานสวยงามเลยทีเดียว เนี่ยค่ะ เรียงรายไปถึงโน่นค่ะ เนี่ย กำลังออกดอกนะคะนะกำลังตูมกำลังออกดอก นะคะ เพิ่นยังทันได้บานเต็มที่เนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังตูมค่ะพี่น้องนะ กำลังตูมเอาไว้ให้เพิ่นบานเต็มที่อีกหน่อยเดี๋ยวปางจะมา ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แดงเชีย
I just gave her some water. Hey, Mommy, why is she on top?
น้องณลินกับน้องไม้นางมักดอกไม้หลายค่ะ มือน้อยๆกับดอกไม้นี่โอ้ยคักหลายค่ะพี่น้อง บายพ้อกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บจุ๊บรักนะ ดอกไม้สวยๆสวยๆงามๆเลย มั่ว มั่ว บายงามบ่งามบ่ดอกไม้ พ้อกันคลิปหน้าค่ะโอ้ยปางก็ได้ เล่นอยู่ได้เนาะแค่นี้ละไปก่อนบาย